สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พิมพ์ค่ะ
แพรค่ะ
เพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจในด้านสายวิทย์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ว่าการเรียนการสอนเนี่ยเป็นยังไงแล้วว่าอุปกรณ์ที่เขาว่าครบครันเนี่ยมันครบครันขนาดไหนนะคะ วันนี้นะคะพวกเราสองคนเนี่ยจะพาทุกคนนะคะ ไปทัวร์ห้อง lab กันค่ะ ว่าเนี่ยบรรยากาศในการเรียนเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยมันแบบจึ้งขนาดไหนงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
แต่เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยพาทุกคนไปดูทุกห้องทุกตึกเนี่ย1 EP น่าจะไม่พอค่ะทุกคน เราสองคนนะคะก็เลยรวบรวมอุปกรณ์ห้อง lab ที่มันทันสมัยเนี่ยมารวมให้ทุกคนดูค่ะ แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าห้อง lab หรือเครื่องมือบางตัวเนี่ยมีแค่ที่นี่ที่เดียวด้วยค่ะ
งั้นพวกเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเร็ว ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าห้องอาจารย์ใหญ่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะพวกเราสองคนเนี่ยก็จะมาพาทุกคนเนี่ยมาดูว่าห้องอาจารย์ใหญ่เนี่ยเขามีการเรียนการสอนยังไง และเขาเนี่ยทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกับอาจารย์กันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็จะเห็นนะคะว่าเขาเนี่ยติดป้ายห้ามถ่ายจากของเรานะคะ เป็นกรณีพิเศษค่ะ เราเนี่ยได้ทำการขออาจารย์เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะว่าเป็นไงบ้างข้างในไปดูกันเลย โอ๊ยสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
Welcome Welcome
เฮ้ยอันนี้
ทักทายอาจารย์ก่อนเลย
อ๋ออาจารย์โอ้สวัสดีค่ะ
เป็นอาจารย์นะครับ
โอ้โหครั้งแรกตื่นเต้นมากค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้าง มาจากห้องข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าที่นี่เป็นห้องปฏิบัติการที่มีอาจารย์เยอะที่สุดในมหาวิทยาลัยรังสิตเลย นะครับ แต่ว่าเป็นในรูปแบบของอวัจนาจารย์ ก็คืออาจารย์ที่ไม่มีเสียงนะครับ เป็นอาจารย์ใหญ่นั่นเองเนาะเป็นไงความรู้สึกแรกที่เข้ามานะครับ
อืม จริงๆต้องบอกเลยว่า เคยได้ยินเรื่องราวแบบอาจารย์ใหญ่มาบ้างคือแบบว่านักศึกษาแพทย์เขาก็จะมาแบบมา react อะไรอย่างเงี้ยว่ามันมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องบอกเลยว่าไม่มีกลิ่นเลยตอนนี้คือหนูไม่ได้กลิ่นอะไรทั้งนั้นเลย
เป็นหวัดหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
จริงๆ ไม่ เป็นค่ะ
ใช่ เพราะว่าที่ไม่มีกลิ่นเนี่ย เพราะว่าจริงๆตามความคิดเราเนาะ ถ้าเป็นห้องปฏิบัติการที่เป็นห้องอาจารย์ใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีกลิ่นฟอร์มาลินใช่ป่ะ แต่ว่าห้องของที่เราเนี่ยที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
อืม
เราจะมีระบบในการแบบจัดการกับอากาศ โดยการเอาอากาศข้างนอกเนี่ยเข้ามาเติมอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ห้องนี้นะจะบอกเลยว่ามหาลัยเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนไม่กี่แห่งนะครับที่มีอาจารย์ใหญ่และเป็นมหาลัยเอกชนแห่งเดียวนะครับที่ให้นักศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยที่ไม่ใช่แพทย์กับทันตแพทย์เนี่ยได้เรียนผ่านร่างอาจารย์ใหญ่ด้วย ใช่ก็น่าจะมีเพื่อนๆต่างคณะใช่ป่ะเพื่อนๆน่าจะไปเล่าให้ฟังบ้างนะครับก็จริงๆเรียนเกือบก็คือทุกคณะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์เทคนิคการแพทย์พยาบาลทัศนมาตรอาชญาวิทยาและนิติวิทยาศาสตร์ก็เรียนด้วยนะครับรังสีเทคนิคนะครับแพทย์แผนตะวันออกนะครับแล้วก็วิทยาศาสตร์สุขภาพทั้งหมดเลยเนี่ยที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับก็จะได้เรียนกับร่างอาจารย์ใหญ่
มีค่ะ
กระดูกก็เป็นกระดูกของอาจารย์ใหญ่จริงๆนะ
อุ้ยจริงเหรอเนี่ย
เป็นโครงกระดูกอาจารย์ใหญ่ใช่
อืม
นะครับก็เวลานักศึกษามาเรียนเนี่ยอาจารย์จะเด็กจะบอกว่าอาจารย์ใหญ่ใจดีมากไม่เคยดุเลย
เอ้ย
นะครับ
ไม่ดูจริงค่ะ
ใช่แต่เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าเป็นมหาลัยเอกชนแห่งเดียวที่ให้วิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยเรียนจากร่างอาจารย์ใหญ่ที่นักศึกษาแพทย์เขาเรียนแล้วเนี่ยมาเรียนด้วยกันแปลว่าอาจารย์ใหญ่หนึ่งร่างเนี่ยจะมีนักศึกษาเรียนเนี่ยประมาณ
อืม
1,000 คนเลยนะต่อปีเพราะมหาลัยเราเด็กเยอะมากอีกอันนึงที่คิดว่า
อืม
บอกได้เลยว่ามหาลัยเอกชนอื่นน่าจะไม่มีรวมถึงมหาวิทยาลัยทั่วไปละกันที่ไม่ใช่โรงเรียนแพทย์ก็คือเครื่องตัดอวัยวะ อยากดูไหม
อืมอุ้ยอยากค่ะไม่คิดว่ามหาลัยจะสามารถแบบทำให้เรารู้ลึกถึงขั้นแบบ
ใช่
สมองขนาดนั้นอะ
เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไง
เอ้ยได้เลยค่ะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราถึงแล้วนะคะเครื่องที่เอาไว้ใช้ตัดอวัยวะ
ใช่ครับหลักๆจะเป็นการตัดสมอง
เฮ้ย อืม
เพราะว่าอวัยวะอื่นเราเปิดเข้าไปแต่ว่าสมองเนี่ย แค่จุดเดียวที่มันเปลี่ยนไปอ่ะหน้าที่ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะใช้เครื่องนี้ในการตัดตัวของสมองเป็นหลักนะครับทีนี้ในการเรียนวิชาเนี้ยหลักๆจะเป็นวิชาประสาทกายวิภาคศาสตร์เกี่ยวกับระบบประสาทนะครับเราก็จะใช้ตัวสมองเนี่ยนะในการแบบ
อืม
ตัด เป็น section ตามที่เราต้องการนะครับทีนี้ในการตัดอ่ะมันจะต้องมีแบบระนาบนะครับทีนี้ระนาบที่อาจารย์จะตัดวันนี้นะครับจะเป็นระนาบที่เราเรียกว่า sagittal เดี๋ยวเป็นคำศัพท์เยอะเกินไปนะครับ ก็คือจริงๆเนี่ยความหนาที่เราตัดนะเราจะตัดประมาณ6มิลลิเมตร นะครับเพื่อให้ดูโครงสร้างภายในได้อย่างชัดเจนนะครับเครื่องนี้ตอนแรกอาจารย์มาครั้งแรกนึกว่าเครื่องมันจะเสียงดังเหมือนโรงงานนะจริงๆก็คือไม่ค่อยดังเท่าไหร่
อืม ไม่มีเสียงเลย
ใช่ไม่มีเสียงเลยนะครับทีนี้เราก็จะเลื่อนตัวของสมองเนี่ยไปนะครับใบมีดก็จะแบบตัดไป ได้แล้ว1ชิ้นก็จะออกมาแบบนี้
อ๋อ
ก็จะเห็นโครงสร้างทางด้านในของตัวสมองนะครับ
อืม
เนี่ยก็เวลาที่นักศึกษาเขามาเรียนนะครับในห้องนี้เราก็จะมีสมองที่เราตัดเอาไว้ให้เนี่ยอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับที่เราต้องการเนี่ย ก็จะออกมาเป็นแผ่นๆนะครับเราก็จะเรียนโครงสร้างของสมองเนี่ยได้หลายๆส่วนที่อยู่ข้างในนี้นะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เอามาดูตรงนี้
อืม
อันนี้เป็นตัวอย่างที่แบบเราตัดไว้แล้วนะครับก็จะมีเห็นไหมมีระนาบต่างๆอันนี้ซึ่งปกติอ่ะเชื่อเลยว่าถ้าเป็นการเรียนโครงสร้างของสมองทั่วไปหมายถึงว่ากับสถาบันอื่นๆแล้วกันนะครับที่ไม่ได้เรียนรายละเอียดเนี่ยเขาคงจะไม่ได้ดูโครงสร้างภายในแบบนี้เช่นโพรงข้างในสมองอย่างเงี้ยบางคนบอกเราว่าเราสมองกลวงใช่ไหมเฮ้ยกลวงจริงๆนะเพราะว่าข้างในมันมีโพรงอยู่อย่างเงี้ยครับถ้าเราไม่ได้ตัดเข้ามาดูเราก็จะไม่เห็นเลยว่าข้างในสมองเรามันมีโพรงอยู่
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยห้อง lab นี้ก็เลยมีเครื่องตัดสมองเนี่ยเอาไว้เรียนศึกษาพวกโครงสร้างภายในของสมองจริงๆได้ทุกอวัยวะเลยแต่เราจะเน้นไปที่ตัวของสมองนะครับก็นี่แหละก็คือเชื่อเลยว่ามหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยมีเครื่องนี้เป็นไม่กี่มหาลัยที่มีเครื่องนี้ในการตัดนะครับ
อืม ก็คือ Exclusive มากก็
ใช
เหมือน่เราได้เรียนแบบว่าเจาะลึกมากกว่าที่อื่นแน่นอนเพราะว่าคือมีแค่เครื่องเดียวค่ะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเรา คุณภาพเราก็ไม่ได้ด้อยกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับ
อืม
จริงๆมีอีกหลายอันเลยนะครับที่ห้องปฏิบัติการของเรามีแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แบบรู้คนภายนอกหรือว่าแม้แต่พวกเราเองก็อาจจะยังไม่รู้ถ้าเกิดว่าไม่ได้เรียนใช่ไหมครับซึ่งจริงๆเนี่ยเดี๋ยวสองคนลองไปดูที่ห้องอื่นๆจะมีอะไรที่แบบ เราคาดไม่ถึงอีกเยอะเลย
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คณะพยาบาลแล้วค่ะ
ใช่แล้วก็จะมาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์ที่นี่เนี่ยครบครันแค่ไหนค่ะ แต่ว่าเราจะเข้าไปยังไงอะ
อ๋อนี่ไง
อุ๊ ลองถามเขาดีกว่า
เป็นไงยังอยู่
เออขอโทษนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คือพอดีหนูจะมาดูอะค่ะว่าห้องปฏิบัติการเป็นยังไงพอจะพาเข้าไปดูได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะอันนี้เดี๋ยวแนะนำนิดนึงนะคะอันนี้คือห้องปฏิบัติการคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยนะคะวันนี้มีเคสด้วย
อืม ได้เลยค่ะ อุ้ย
เชิญค่ะ
พอดีเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๋งมากคือหุ่นแบบเสมือนจริงเลยใช่ไหม
เวอร์มาก
ใช่ค่ะเสมือนจริงค่ะเพราะว่าเราจะต้องเซตหุ่นเพื่อใช้ในการศึกษาเพราะนั้นหุ่นจะมีเสมือนจริงหมดเลยตั้งแต่เรื่องของการเซตนะคะความดันชีพจรนะคะหรือว่ารูม่านตาสามารถหดขยายได้หุ่นตัวนี้ก็จะหายใจด้วยนะคะตามอัตราการหายใจรวมทั้งยัง
คะ
สามารถปั๊มได้ในกรณีที่ หัวใจหยุดเต้นเนาะเราก็เซตเครื่องให้หัวใจหยุดเต้นได้แล้วก็ให้นักศึกษาขึ้นปั๊มได้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูสถานการณ์จริงกันเลยนะคะตอนนี้เราเซตสถานการณ์ให้คนไข้ของเราเนี่ยค่ะหยุดหายใจไม่มีคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะดูจากคลื่นเนาะไม่มีแล้วนะคะนักศึกษาคะตอนนี้คนไข้ของเราเนาะไม่มีคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วประเมินยังไงต่อดีคะ
ก็จะคลำ pulse ที่ carotid artery เลยครับ
ค่ะคำเลยค่ะเป็นยังไงบ้าง
คลำไม่พบชีพจรครับ
ไม่พบชีพจรทำอะไรต่อดีคะ
เราก็จะเริ่มทำการ CPR เลยครับ
ค่ะเดี๋ยวเราเริ่มทำการ CPR เลยนะคะเพราะฉะนั้นในผู้ชายค่ะบางทีเราเปิดหน้าอกมาเราก็จะเห็นเลยบางคนเนี่ยไม่ต้องวัด ที่ลิ้นปี่ก็ได้นะเราดูที่ราวนมแล้ววางสันมือได้เลย
อืม
แต่ส่วนผู้หญิงอะค่ะ ก็ต้องวางสันมือนะคะลากมาหาลิ้นปี่ก่อนแล้วค่อยวางสันมือ
อืม
แล้วถ้าวางจุดผิดนี่
วางจุดผิดมีปัญหาค่ะอาจจะทำให้เลือดซ้ายเลือดขวาเนาะทำให้ซี่โครงหักได้เหมือนกันถ้าวางต่ำลงมาถึงกระเพาะก็อาจจะทำให้ดันอาหารทะลักขึ้นมา
อันตรายไหมคะ เนาะ โอ้
โอ้
อันนี้ก็ต้องวางถูกตำแหน่งเหมือนกันนะคะ
เนี่ยแหละ
เขาเลยต้องเรียนหมายถึงว่าต้องมีการแบบ
สอนกันใช่ไหมคะไม่งั้นจะผิด
ต้องมีการสอนกันทีนี้เรียนรู้แล้วลองไหมคะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย ได้เลยค่ะ
เชิญเนี่ยเขาเปลี่ยนปุ๊บขึ้นเลย
ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนปุ๊บขึ้นเลยนะคะ
เรียนเรียน
เปลี่ยนแล้วค่ะเตรียมค่ะขึ้นค่ะ
นั่นไป เร็วเร็วทีมทำเวลา
โอ้ย
ค่อยขึ้นค่ะ
โอ้จบละ
เนี่ยค่ะกลางขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็
ราวนมเลยค่ะลากราวนมวางสันมือค่ะ
นาโนเฮียนี้ค่ะ
ตั้งแขนตรงค่ะลงเลยค่ะ3และ 4และ 5และ6และ7และ8และ9และ10
ว้า
11 12 13 5
ได้
ใจเย็นใจเย็นโอเค
คนไข้แบบบุ๊บ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะ
เว้ย แล้วหุ่นตัวนี้นอกจากแบบการทำ CPR แล้วก็หายใจได้มันสามารถวินิจฉัยโรคอะไรได้บ้างไหมคะ
ได้เราสามารถตั้งเครื่องเป็นสถานการณ์ในเครื่องได้เลยนะคะ
อืม
ใช่สามารถที่จะตั้งโรคเกี่ยวกับปอดก็ได้หัวใจก็ได้นะคะโรคเกี่ยวกับระบบประสาทก็ได้
อืม หุ่นสามารถหายใจได้ด้วย
ค่ะหุ่นเราหายใจได้ด้วยเราสามารถตั้งอัตราการหายใจได้ด้วยเพื่อให้เหมือนสถานการณ์จริงทั้งหมดเวลานักศึกษามาเรียนนะคะอาจารย์จะไม่บอกอะไรเลยอาจารย์จะตั้งเป็นสถานการณ์ให้และให้เขาประเมินคนไข้
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ โห อืม
และให้เขารายงานออกมาว่าตอนนี้คนไข้เรามีสภาวะอะไรคุณจะทำอะไรต่อนะฝึกเป็นเคสใช่
อืม
หุ่นแบบนี้มีเยอะไหมคะในแบบ
ใน
หุ่นแบบนี้มีเยอะไหมของเราเนี่ยจะมีอยู่หุ่น2ตัวนะคะอันนี้เรียก
ไทย
SimMan ก็คือหุ่นผู้ชายนะคะ
อืม
SimMom เนี่ยจะเป็นหุ่นผู้หญิงท้องที่ไว้สำหรับทำคลอดได้เหมือนจริงหมดนะคะก็คือจะสามารถเซตเครื่องในระบบนะคะแล้วก็ มีสภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้หมดเลยและให้นักศึกษาคิดวิเคราะห์ว่าจะทำอะไรต่อ เพื่อให้เขามี วิธีการคิดที่จะแก้ปัญหาเนาะเวลาเจอคนไข้จริง
โหนี่แค่ตึกเดียวนะคะเนี่ยยังว้าวขนาดนี้เลยต้องขอขอบคุณคณะอาจารย์ทุกท่านนะคะที่สละเวลาเนี่ยให้พวกเราสองคนเนี่ยเข้าไปทัวร์นะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยค่ะทุกคนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนนอกเนี่ยเขาไม่ให้เข้ากันนะคะแล้วก็สถานการณ์แบบในห้องพยาบาลเนี่ยเราก็ไม่สามารถขอเขาเข้าไปดูได้นะคะทุกคน
ค่ะและสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจในด้านสายวิทย์แบบจริงๆแล้วก็อยากดูคณะไหนเป็นพิเศษหรือว่าต้องการแบบว่าคณะอื่นก็ได้ไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องเป็นสายวิทย์นะคะก็สามารถพิมพ์คำถามหรือว่าความต้องการของตัวเองเนี่ยลงมาใต้คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะคะพี่ๆเนี่ยจะเข้าไปตอบทุกคำถามของน้องๆได้เลยค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราขอตัวไปเรียนก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย